สวัสดีครับ วันนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเราจะไปโรงเรียนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนนะครับ เราก็ต้อง ผมลืมตังค์ไปนิดหน่อยนะครับ ผมไปขอห้องแม่ก่อนนะครับการขอตังค์ไปโรงเรียนนะครับ ผม เรียนจบแล้วผมจะทำงานเลี้ยงตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงตัวเองหรือเปล่าครับเพราะตัวเองก็เรียนไม่จบเหมือนกันนะครับ โอ้ยสิวเยอะจริงๆ เพราะว่าเรียนวิชาเพื่อคอมพิวเตอร์กราฟิกผมก็ไม่ค่อยเก่งคอมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เรียนเกี่ยวกับคอมก็พอได้ครับ พอแบบว่าทำงานส่งอาจารย์ได้ แต่ว่าถ้างานไหนยากก็ถามอาจารย์นะครับ อาจารย์ช่วยปรึกษาได้ก็เลยไปก็ห้อง ถ้างั้น เราต้องเก็บของกันนะครับ อย่างเช่น ผมเอานี้ไปด้วย โอเคป่ะ โอเค เอานี้ไปด้วยนะ แล้วผมขอมัดเชือกรองเท้าก่อนนะ เราใส่รองเท้าอยู่ เชือกรองเท้ามันก็หลุดเมื่อวาน ไม่รู้กลับมาบ้านหลุดตอนไหนไม่รู้ ตอนที่ผมถอดหรือเปล่าไม่รู้ เชือกรองเท้าก็ไม่ดีเท่าไหร่ นะ แต่ตอนนี้เรา ขอก้มหน้ามองก่อน เราจะมัดเชือกอยู่นะครับ เฮ้ยทำไมมืดจังเลย มืดจริงๆนะครับ แสงไฟมามัดเชือกรองเท้าอยู่ เห็นป่ะ อันนี้ป้ายเสื้อลูกเสือนะครับ พี่เลี้ยงลูกเสือนะครับ ผมก็เป็นพี่เลี้ยงลูกเสือ แต่ว่าผมก็ครับ อยากให้น้องๆมีความสุขกับการเรียน ครับรุ่นน้องที่โรงเรียนแหละครับ เลยเป็นพี่เลี้ยงนะครับฮ่าฮ่า แล้วผมก็เคยเป็นลูกเสือมาก่อนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมหยิบกระเป๋าก่อน โอเคไหม อ้าวปากกาดำ เฮ้ แป๊บ แล้วก็เล่นโซเชียลแคปตลกดี นี่ลืมปากกา นี่แผ่น อันนี้คือแผ่นซีดีของผมนะครับ แผ่นซีดีนี่ฮะ แผ่นซีดีที่ไว้ดูโรคคือผมเป็น โรคนะครับ โรค ที่เขามาเอ็กซเรย์ผมแล้วรู้ว่าผมเป็นโรคอะไรนะครับ เขาเลยส่งเอาแผ่นซีดีมาให้ผมนะครับทั้งห้องผมดูคนเดียว ครับ เอาใส่กระเป๋าก่อน เราลืมอะไรไม่อย่างหรือเปล่าไม่ลืม อ้าวลืม แป๊บนึงนะครับ เราจะไปโรงเรียนยังไงดี คราวนี้ เราลืมสตางค์ เราลืม เก็บของหมดทุกอย่าง เก็บหมดแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราก็เก็บของ ที่ชาร์จแบตพร้อมหมดทุกอย่างแล้วฮาร์ดดิสก์พร้อม เราก็จะมาปิดไฟ นอกห้องล็อกห้องกันนะครับว่าย มันมืดทำไมมืดขนาดนี้อ่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วนี่ แล้วก็ออกมาจนได้เห็นไหม2 นาทีผ่านไป กับการที่เราออกจากนอกห้องใช่ เสร็จแล้วเราก็มาเคาะแม่ก่อน <coughs> แม่ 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 เอาตังค์ให้หน่อยครับ ผมก็ขอเรียกแม่นะครับรอก่อนนะครับ แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง เอ้าลืมล็อกห้องนะ ในระหว่างที่เรารอนะครับ เราแอบถ่ายข้างหลังไม่ได้ด้วย โอ้ยอดถ่ายเลย ตอนนี้เราก็ได้เงินแล้วครับ100 บาทกับการไปโรงเรียน เดี๋ยวเราไปเก็บถุงก่อนเพื่อใส่กาวทำงานที่เรียนวันนี้ ทำเกี่ยวกับ วิชาเครื่องใช้สำนักงาน คือเราส่งไปหลายรอบหนึ่งอาจารย์เขาไม่เอาเราต้องทำใหม่ เพื่อนๆผมก็โดนนะครับ ถุงอาจจะใหญ่เกินไปไหมเล็กเกินไปไหม เนี่ยโอ้โหเนี่ย <coughs> เราก็จะออกเดินออกนอกบ้านไปแล้วครับแต่เดินออกไปแล้วสัญญาณเน็ตมันก็ไม่มีผมทำยังไงล่ะ ผมแบบนึงผมกาว ผมเก็บกาวไว้ไหนเอ่ย กาวที่ผมหาแล้วนี่กาวอยู่ข้างฐานนี่เอง ข้างฐานชาร์จ เราก็หามาเลยแป๊บนึงเราขอวางสักพักนะ นี่ผมพัดลมติ้วติ้วติ้วเลย เก็บของก่อน คุยอะไรไม่ได้คุยเราเล่นอินสตาแกรมอยู่ คนเดียวมันถ่ายวิดีโอคนเดียว เดี๋ยวเอาเกมกาวก่อน <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวมันถ่ายไม่เอาหรอก เก็บกาวเสร็จแล้วเหลืออะไรมั่งเนี่ย <coughs> นะครับ ผมเดินไปเมื่อกี้นี้เอ้าเนี่ยไม่ต้องออกตามนะอยู่ในบ้าน เนี่ย อ้าว ไปเสียไป หมาผมก็ออกเดินไปข้างนอกสำรวจอีกแล้ว ว่าจะเดินออกไปนอกโรงเรียนนะครับออกไป อันนี้แต่ดูในซอยบ้านผม อันนี้ ในตัวบ้านก็ไม่มีอะไรมาก เราหากุญแจบ้านอ้าวนี่ บัตรนักเรียนเราเก็บไว้ไหน เดี๋ยวเราดูบัตรนักเรียนก่อนนะครับ แต่คือว่าตอนนี้ มันไม่มีสะดวกมากเลย แต่ก็จะหยุด เรากินนมไม่ได้เราต้องกินตอนเย็นๆ แล้วไม่กินตอนตื่นมาวันนี้ไม่ได้กินนม เพราะมันถ่าย ผมไม่อยากถ่ายตอนไปโรงเรียนนะครับ มันไม่ดี มันก็จะถ่ายเข้าห้องน้ำบ่อยผิดปกติ ทุกคนไม่เชื่อนะ เปิดตู้ออกมาละ คนจะเห็นดูได้เลย โอ้ย นี่ในซอยบ้านผมเอง มีกล่องจดหมาย เห็นไหมนี่บ้านผมแล้วก็เดินไปแค่นี้ก่อนนะครับ ดูข้างหน้าซอย ขอจบรายงานเพียงนี้นะครับ มันจะไปโรงเรียนแล้วต้องไปรออยู่หน้าปากซอยแค่นี้ก่อนนะครับ